สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้อง พี่น้องผมมื้อนี้ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมีพืชสมุนไพรนะครับมาแนะนำต่อพี่ต่อน้อง นี่ครับ นี่คือต้นหนาดใหญ่พี่น้อง บ่าวกะโป๋ มุนมันกินเต็มตัว เป็นลมพิษพี่น้อง เป็นลมพิษ เมดโต ก็เลย อยากใช้บริการพืชสมุนไพรนะครับก็เลย <laughs> มาขอหนาดใหญ่เพิ่นพี่น้อง หนาดใหญ่เป็น ไม้พุ่มนะครับหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็กพี่น้อง เป็นพืชใบเดียว <coughs> เป็นพืชใบเดียวพี่น้อง นี่เบิ่งลักษณะใบ เป็นพืชใบเดี่ยวออกเรียงสลับนะครับ ทุกสัดส่วนทั้งใบทั้งก้านใบ ทั้งลำต้นนะครับที่มีขนเล็กๆพี่น้องเป็นคือกำมะหยี่คุ้มอยู่หมดทุกสัดส่วนของเรา มีกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นหอมพี่น้อง ต้นหนาดนี่ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน นะครับ ขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดผม นะครับ สรรพคุณทางยานะครับ ต้มอาบนะครับแก้ลมพิษคือว่าพี่น้อง นะครับเป็นยาเจริญอาหารด้วยนะครับลดความดันโลหิต ว่ากบโปมีโรคประจำตัวโรคหนึ่งก็คือเป็นลมพิษนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง จากร้อนมาหนาวจากหนาวเข้าสู่ฝนนี่ก็ พื้นเต็มตัว ใส่บริการหนาดใหญ่พี่น้อง ลังเทียก็ใส่ใบตำลึงก็ใส่ได้คือกันได้พี่น้องเด้อใบตำลึง ใบตำลึง ขยี้ขยี้แล้วก็ถูไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> หรือสิมัก ใจอัน ใบผู้ใบหยังใส่กับ <coughs> เหล้าขาวก็ดี ก็ได้คือกันนะครับแต่ว่า เบากดโปนี่ เจ้าเห็นต้นหนาดก็เลย ใส่บริการตหนาด <laughs> ต้มอาบ นะครับเป็นยาเจริญอาหารนะครับยาภายในพี่น้อง ขับเสมหะนะครับขับลมในลำไส้ นะครับ หรือสิเป็น ภายนอกยาเป็นใช้เป็นยาประคบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแก้ฟกช้ำดำเขียวนะครับอุบัติเหตุตกต้นไม้กล้วยส้นต่างๆเกิดอาการฟกช้ำ นะครับ ใช้ ใบหนาดใหญ่ประคบพี่น้อง ต้นนี้ เจ้าบ้านนำมาปลูกไว้ ต้นใหญ่พี่น้อง ห้ามเลือดแผลสดบางทีก็ใส่ได้พี่น้อง ใช้ใบซอยตากแห้งนะครับ สูบ ซอยตากแห้งม้วนเป็นยาสูบรักษาริดสีดวงจมูกก็ได้ เกิดหลายพี่น้องมันปลูกไว้ ลำต้นมีลักษณะแบบนี้ สีเขียวสีน้ำตาลเข้ม นะครับ สูงพี่น้อง2 เมตร 3 เมตร ต้มอาบแก้วิงเวียน โดยใช้ร่วมกับเป้าใหญ่ใบมะขาม ลำต้นใบหนาดใหญ่ ลำต้นใบหนาดใหญ่นะครับ แก้ปวดหลังปวดเอวแก้ไข้แก้ลมแดดนะครับ ระงับ โรคประสาทนะครับ ประโยชน์มากมายพี่น้องผม นี่ครับนี่คือ ใบหนาดใหญ่ พี่น้อง <coughs> ครับชอบวิดีโอนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel ผลิตผลงานคุณภาพสู่สายตาพี่น้องนะครับ สุดท้ายนี้กะโป๋ Channel นะครับอำลาพระจากพี่น้องนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม